บอกอะไรคนวันเสาร์นะคะ มาดูกันนะคะ ช่วงนี้นะ คนวันเสาร์หน้าที่การงานกำลังเจริญก้าวหน้า ขอให้คุณมองไปข้างหน้า มองไปไกลๆว่าแบบสิ่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณต้องการมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสำเร็จความก้าวหน้ากำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะแบบมองแบบว่า อาจจะมีงานที่หนึ่งงานที่สองงานที่สามหรืองานเสริมอะไรก็ตามเนี่ยที่จะเข้ามา คุณอยากจะให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่มันติดตรงปัญหาบางอย่าง การทำงานหรือติดขัดปัญหาอะไรบางอย่าง ก็ขอให้ค่อยๆแก้มันแล้วกัน เพราะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา นึกออกไหมคะ มันอาจจะเป็นเพราะคนอื่น มันอาจจะแก้ได้บ้าง ไม่แก้แก้ได้ไม่แก้ไม่ได้บ้างนะคะ หรือปัญหามันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงก็ขอให้ ค่อยๆแก้แก้ไปทีละเปลาะนะคะ ค่อยๆแก้ไป ยังไงคุณก็จะมีโชคดี ขอให้มีกำลังใจตัวเอง ความแบบย่อท้ออะไรหรือแบบ ความที่รู้สึกใจมันดาว อารมณ์มันไม่เสถียร ขอให้ละทิ้งความรู้สึกพวกนี้ออกไป ค่อยๆเสริมสร้าง ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปลาะ แล้วเนี่ยความสำเร็จจะมา อยู่ๆมันอาจจะมีโชค มันอาจจะมีผลงานอะไรที่แบบ โดนใจ แล้วได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใจเย็นๆนะ